สวัสดีค่ะจากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนฝาหลังของ OnePlus 7 Pro นะคะ นี่นะคะ เครื่องลูกค้ามาอาการฝาหลังแตกนะคะ เห็นไหมคะว่าฝาหลังเนี่ยมันแตกนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นฝาหลังอันเก่าของลูกค้านะคะ อันนี้คือฝาหลังอันใหม่ที่ทำการใส่ไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ฝาหลังของ OnePlus 7 Pro นะคะ หลังจากเปลี่ยนไป ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลองดูนะคะเนี่ยนะคะ เปลี่ยนไปแล้วก็จะสวยเลยนะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยสีลอกนะคะ นี่นะคะด้านข้าง นี่นะคะ สวยเลยนะคะ อันนี้คือฝาหลังของ OnePlus 7 Pro นะคะ ที่ร้านมีแทบทุกรุ่นเลยนะคะ ก็ลองทักมาดูเนาะว่ารุ่นอะไรแตกแบบไหนนะคะ แล้วก็จะดูให้นะคะว่ามีอะไรหรือเปล่านะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ส่งมาซ่อมได้นะคะ เพราะที่ร้านนะคะ ซ่อมทั่วประเทศเลยนะคะ มีรีวิวมากมายหลายร้อยคลิปเลยนะคะ ดูรีวิวคลิปได้ที่ YouTube นะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปก็จะสวยนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ จะได้มีคลิปวิดีโอสอนการใช้งานมือถือนะคะ รีวิวเกี่ยวกับการซ่อมนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ